คลองลอยพร้อม
พร้อม
คลองลอยพร้อม
พร้อม
3 4
สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ เยี่ยม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิสิทธิ์ลำพะเยครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพรปวีสมใจค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงปฏิภากันพระแก้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชัยวัฒน์ ผมเป็นโยครับ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านคลองลอย อัตลักษณ์ของโรงเรียน พอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบ มีวินัย โครงงานของพวกเราคือ เดินอย่างมด ห้ามคดเหมือนงู ปัญหาคือ นักเรียนเดินแถวไม่เป็นระเบียบ ไม่เรียบร้อย ดูแล้วไม่สวย สาเหตุคือ 1. นักเรียนขาดจิตสำนึก 2. นักเรียนเล่นกันในแถว 3. นักเรียนเดินเป็นกลุ่ม และ 4. นักเรียนขาดสติในการเดิน วัตถุประสงค์คือ อยากให้นักเรียนเดินเป็นแถวอย่างเรียบร้อยและเป็นระเบียบ ดูแล้วสวยงามไม่ขัดตา
ตัวชี้วัด นักเรียนทุกคนมีความเป็นระเบียบในการเดิน เดินเลิกแถวเคารพธงชาติ เดินไปห้องเรียน เดินไปเข้าห้องน้ำ และไปที่ต่างๆ
เป้าหมายนักเรียนทุกคนเดินเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงามเมื่อเดินไปที่อื่นๆ
คุณธรรม ความมีวินัย ความมีระเบียบ
พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกความเป็นระเบียบวินัยในการเดินแถว ไม่ว่าจะเดินไปสถานที่ต่างๆ ก็ต้องเดินอย่างมีสติ มีสมาธิ หลักธรรมอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆโรงเรียนบ้านคลองลอยทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนการเดิน ให้น้องๆทุกคนเดินตามเส้นที่โรงเรียนได้ทำไว้ โดยเว้นระยะห่างประมาณ1ช่วงแขน ในขณะที่กำลังเดิน ห้ามเล่นกัน หรือหยอกล้อกัน อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ โดยจะให้พี่ป.6 เดินเป็นตัวอย่างและชั้นอื่นๆตามค่ะ คลองลอยพร้อม คลองลอยพร้อม 3 4
สวัสดีค่ะ น้องๆป .2 ที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนการเดิน เดินอย่างไรให้เรียบร้อยและเป็นระเบียบ จะให้พี่สภาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เวลายืนเราจะยืนตามจุดและอยู่ในเส้น เราจะให้พี่เดินเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนมาทำตามนะคะ ประโยชน์โครงงานคุณธรรม คือ นักเรียนทุกคนเดินเรียบร้อย เป็นระเบียบมีวินัยมากขึ้น ได้รับคำชื่นชมจากบุคคลภายนอก ทำให้เรามีความภาคภูมิใจ สำหรับวันนี้ขอจบโครงงานคุณธรรมเพียงเท่านี้ค่ะ